หลายนะครับกับกับเขากับน้ำขนมแน่จากโฟเฟสนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังซ้อมโชว์อยู่นะครับท่านอยากเปิดเผยโชว์มาไหนครับเป็นเพิ่นนั้นมุมโชว์กันแล้วพาเขาไปเบิ่งนะครับ ที่นั่งเลย
นี่แหละข้างล่างนี่แหละอ๋อ
มาเด้อพี่น้องเด้อเขาไม่ได้ซื้อบัตรจองตัวกับซื้อบัตรครับผม ซื้อบัตรที่นี่แล้วครับ วันนี้แล้วเราแสดงนะครับเริ่มสามทุ่มครับ วันนี้เริ่มสามทุ่มนะครับสามทุ่มโตเกียวมิวสิค live streaming นะครับ อี พี สี่สิบเก้านะครับผมมือนี้ อี พี สี่สิบเก้าชื่อเรื่องว่ากากีครับชื่อเรื่องว่ากากีผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วครับผมก็ซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องเด้อ ก็อ่านเรียนก่อนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดียูริสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับก็ได้ยินเสียงไม่ดีเลยเสียงดังมากเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนกล่องนะ
อ๋อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเสียงชัดขึ้นหรือยังครับผม สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเสียงชัด
อ่าชัดแล้วนะครับผมชัดแล้ว อยากให้น้องยูริตัดผมเหมือนพ่อบิ๊กเพื่อนนั่นบอกน้ำผมอยู่ครับว่าบอสเพื่อนว่าอันจะตัดสลายครับมันบ่คือครับผมเป็นคนนั่นคือกับผมยาวครับยามเสียดผมก็เสียดง่ายครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เสียดขึ้นมันก็เลยเบิ่งยาวเนี่ย ก็เลยเบิ่งยาวแฮงครับ กลับสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องขอมาใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปในเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้องมื้อนี้ใกล้สิฮอดแล้วอีกจังน้อยครับ ตอนนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิคเขากำลังเริ่มแต่งหน้าครับ กำลังเริ่มแต่งหน้าทำผมเดี๋ยวทีม costume มากสิพากันแต่งตัวแล้วครับ เสียงชัดแล้วขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม เสียงเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม อี พี นี้ครับผม อี พี นี้ชื่อเรื่องว่ากากีครับน้องยูริ spoil ไปแล้วนิดนึงว่าน้องยูริรับบทเป็นลูกคุณครูชินจังครับรับบทเป็นลูกคุณครูชินจังคุณครูชินจังสิเป็น พ่อของน้องยูริแล้วก็สิมีบทบาทอีกแบบนึงน้องยูริก็สิอีกแบบนึงครับ คันผู้ใดเคยฟังเคยเบิ่งเรื่องกากีมานี่สิรู้ว่ามูดของเรื่องมันสิเป็นแบบใดครับว่า แบบฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้สิเป็นแบบใดแต่ว่าโตเกียวมิวสิคเขานี่เพิ่นเอากากีนี่มาปรับใหม่นะครับผมมาปรับใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยนะครับให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็ สิเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ขึ้นไปสิบ่คือแบบหม่องอื่นเลยครับ สิบ่คือหม่องอื่นโตเกียวมิวสิคก็คือโตเกียวมิวสิคนะครับ สวัสดีครับผมหน้าใสกิ๊ก หน้าใสกิ๊กครับผมก็มีแน่อยู่เด้อครับผม สวัสดีครับ
ใหญ่ไปนั่งข้างข้างหนึ่งนะ
ได้ครับ ได้บอกจะค้ำลูกโอ้น้องยูริการันตีเลยครับว่าเยอะแน่นอนเป็นตัวดำเนินเรื่องและตัวทำ โอ้ยไม่อยากบอกหลายครับพี่น้อง ไม่อยากบอกหลายเป็นตัวเรียด ตู้ม เฮ็ดเดี๋ยวไม่อยากบอกครับ เป็นตัวดำเนินเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับผมถ้าไม่มีน้องยูริก็ ไม่รู้นะครับผมก็เรื่องนี้ก็ดำเนินไปไม่ได้ น้องแล้วก็พี่ๆทุกๆคนนะครับผมผมเบิ่งการซ้อมแล้วผมเบิ่งการซ้อมของพี่ๆทุกๆคนแล้วนะครับอย่างเช่นพี่กีตาร์อะไรแบบนี้เพิ่นทุ่มเทแฮงนะครับ ทุ่มเท แล้วก็แบบ เพิ่น รับบทบาทอิหยังเพิ่นเฮ็ดคือเบิดนะครับ ทุกทุกทุกคนเลยเด้อครับ ลูกบ่คือพ่อติลูก <laughs> กะ คืออยู่ครับผมคืออยู่ครับ ยูริผอมลงบ่ลูกใช่ครับผมผอมลงนิดบ่นิดแล้วครับผมคนถ่วงเบิดค่ายตอนมาทีแรกครับแต่ว่ากัด สิรักษาหุ่นต่อไปครับผมบ่ค่อย บ่ค่อยกินของทอดของมันเพราะเพราะว่าผม จะกลับมารักษาหุ่นแล้วนะครับผมว่าสิเอาลู่วิ่งหยังมาไว้ว่าสิฟิตร่างกายแล้วนะครับ ใครเป็นพระเอกนางเอก พูดได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นเอาดีกว่านะครับรอลุ้นเอาดีกว่าบ่กล้าสปอยหลายนะครับย่าน มันย่านแบบหลุดปากเว้าเรื่องสำคัญในเรื่องไปนะครับเว้าว่าแบบสิ่งที่สำคัญในเรื่องไปครับ กลับสวัสดีด้วยนะครับผมกลับสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ผู้ใดเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว อี พี สี่สิบเก้าครับ อี พี สี่สิบเก้าเฮานี่ ชื่อเรื่องว่ากากีครับพี่น้อง กากีเป็นชื่อของตัวละครหนึ่งตัวนะครับผม ชื่อเรื่องว่ากากี อี พี ที่สี่สิบเก้าครับผม อี พี สี่สิบเก้า กากีเป็นชื่อตัวละครครับ อี พี สี่สิบเก้าเฮาเนี่ยครับผมจะซื้อตัวละครอีกตัวหนึ่งที่สิพาดำเนินเรื่องนะครับกากีจะเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่พาดำเนินเรื่องไปเจอกับตัวละครอื่นๆนะครับผมแล้วก็จะแบบ เกิดเรื่องอย่างขึ้นก็รอติดตามได้เลยนะครับ เพราะว่า อี พี นี้เขาเป็น แบบ แนวย้อนยุคนิดนึงนะครับผมผู้ใดเห็น teaser แล้วก็สิเข้าใจนะครับ ผมเชื่อว่าแม่ๆทุกๆคนนี่พี่ๆทุกๆคนรู้จักเรื่องกากีอยู่แล้วนะครับผมลางคนก็บ่รู้จักแต่ว่ากะส่วนมากน่าจะรู้จักครับผมแต่ว่าโตเกียวมิวสิคเขานี่ เขาสิเฮ็ดแบบกากีที่แปลกใหม่นะครับผมกากีที่แปลกใหม่จะไม่เหมือนที่ที่อื่นจะไม่เหมือน สิบ่เหมือนที่อื่นนะครับผมเจอกันยี่สิบเอ็ดลูกชายได้ครับผมยี่สิบเอ็ดเออฝากนะเด้อครับพี่น้องยี่สิบเอ็ดอัน ปิดวงโตเกียวมิวสิคคอนเสิร์ตครับผมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคปิดวงนะครับ วันนั้นก็มีเซอร์ไพรส์เยอะครับผมเซอร์ไพรส์ อันซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อน้องยูริกับ อันอยากให้พี่ๆแม่ๆเขามาเบิ่งนะครับอยากให้พี่ๆแม่ๆเขามาเบิ่งเขามาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคเขานะครับ เพราะว่าสิออกมาได้แต่ละฉากแต่ละเพลงแต่ละฉากแต่ละขั้นตอนนะครับมัน เขาต้อง มุ่งมั่นนะครับผมเขาต้องแบบ เต็มที่กับมันนะครับ ก็อยากให้เห็นคุณภาพของโตเกียวมิวสิคเขานะครับ วันนี้ก็จะทำแบบเต็มที่เลยนะครับผม ซื้อแล้วครับขอบคุณครับสำหรับใครที่ซื้อแล้วสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อย่าตัวแม่เด้อลูกบักลาได้แสดงหลายแม่นบ่ครับ รอเบิ่งเลยนะครับผมน้องยูริกะเว้า คันว่าบทบทน้องยูรินี่คันว่าหลายบ่กะถือว่า หลายแล้วก็ยาก ครับผมอัน ยากแบบแล้วก็ใส่คำราชาศัพท์ใส่คำอหย่างนิดนึงใส่คำแบบ แปลกๆใหม่ๆที่มันบ่เข้าปากสำหรับคนสมัยนี้นะครับที่บ่เข้าปากเฮาคือจั่งเฮาเว้าซุมื้อนี้ก็สิเป็นแบบ เจ้าสิเป็นแบบ เวอร์ชันเก่าๆไหมครับผมคนอัน สมัยเก่าเฮาสิเว้าจั่งซั้นจั่งซี้นะครับเฮาก็สิบ่เข้าปากนิดนึงนะครับเฮาก็ปรับให้มันเข้าปากครับ ซื้อบัตรแล้วขอบคุณครับรอหน้าจอขอบคุณครับผมปูสาดปูเสื้อล้อเบิงเลยนะครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเข้าไปถาเบิงครับพี่น้องเฝ้าๆซื้อบัตรจองตั๋วว่าเฮาสิทำการแสดงแล้วครับพี่น้อง เขาสิทำการแสดงสามทุ่ม สามทุ่มเป็นต้นไปครับ จะมีไลฟ์เปิดนะครับผมไลฟ์เปิดแล้วก็ กลุ่มนี้พร้อมแขกรับเชิญนะครับผมพี่ดอกเหมยนะครับผม รีบๆซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วนี่ อี พี นี่ผมแบบบอกเลยว่าคุ้มครับพี่น้อง ก็ถือว่าคุ้มทุก อี พี ครับผมคุ้มทุก อี พี แน่นอนครับโตเกียวมิวสิคเขา ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่า โอ้ยผมได้เบิ่งมูสในการแสดงได้เบิ่งอิหยังแล้วนี่ แบบ ผมบ่ค่อยอยาก spoil ปานใดนะครับผมอยากให้ไปเบิ่งแบบสดๆเพราะว่าแบบเฮาสิเข้าถึงมากกว่าครับพี่น้อง เฮาสิเข้าถึงแบบ อารมณ์มากกว่าในการเบิ่งในกลุ่มปิดครับ นางกากีนี่จะพา ดำเนินเรื่องนะครับผมดำเนินเรื่องให้ไปเจอกับตัวละครนั้นตัวละครนี้น้องยูริจึ๊บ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 น้องยูริพี่สกายอะไรแบบนี้นะครับผมจะพาดำเนินเรื่องครับ บอกจังสี่ก็ตื่นเต้นแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ แม่ได้บัตรจากแม่ขวัญไหมครับน้องยูริป้าขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ผู้ใดซื้อบัตรจองตั๋วแล้วนะครับผมสามารถ พิมพ์บอกได้ครับผมทั้งลาง ผู้ใดสำหรับผู้ใดที่ซื้อบัตรบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรบ่เปลี่ยนเบิ่งในไลน์นี่นะครับเบิ่งไลน์นี่ผู้ใดซื้อบัตรบ่เปลี่ยนก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้นะครับผมมันจะไปหน้าของเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับนี่แล้วเชียร์ในเบิ่งครับพี่น้องคลิกปุ๊บจะไปหน้าเพจของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเสร็จปุ๊บ แล้วก็ส่งข้อความครับผมเฮาสิเฮาสิไปหมองส่งข้อความครับ เราจะไปตรงส่งข้อความปุ๊บ แล้วที่นี่เขาก็สามารถทักเข้าไปบอกว่าซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี ที่สี่สิบเก้าชื่อเรื่องอันกากีครับผมซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี สี่สิบเก้า อันแนเด้อ จังสิแมวซื้อซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี สิบเก้า สี่สิบเก้าหน่อยค่ะ อี พี สี่สิบเก้าหน่อยครับปุ๊บแล้วแอดมินเพิ่นสิส่งรายละเอียดตึ้มส่งรายละเอียดมาให้เฮานะครับเฮาก็อ่าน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 นะครับอ่านอ่านรายละเอียดแล้วเฮาก็เฮ็ดตามเงื่อนไขครับทำตามเงื่อนไขได้ยินบอสเพิ่นว่าอ่านเปลี่ยนบัญชีแล้วนะครับผมเปลี่ยนบัญชีบริษัทแล้วนะครับผมเฮาก็โอนตามที่เพิ่นแจ้งแล้วครับโอนตามโอนตามที่เพิ่นแจ้งไปนะครับผมแล้วเพิ่นสิส่งเอ้ยเฮาก็ส่งสลิป ครับ แล้วก็ส่งสลิปแล้วก็ เพิ่นสิส่งกลุ่มให้เฮาเฮาก็กดเข้าร่วมแล้วก็รออนุมัติเรียบร้อยครับผม แล้วเราก็เข้าดูได้ตลอดชีพนะครับผมไม่มีการลบไลฟ์สดครับ ไม่มีการลบไลฟ์สดเข้าไปดูย้อนหลังเข้าไปเบื้องย้อนหลังเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ครับพี่น้องว่ามีการลบไลฟ์สดย้อนหลังแน่นอนครับ ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม คือจังแบบเฮาอยากเบิ่งครับผม ครับผม